คุณรู้ไหมว่าความรู้สึกลึกๆที่ว่าคุณสมควรได้รับมากกว่านี้ความมั่นใจภายในที่ว่ามีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่เงินทองไหลมาอย่างเป็นธรรมชาตินั่นไม่ใช่ภาพลวงตานั่นคือจิตวิญญาณของคุณที่รับรู้ความจริงที่มีอยู่ตลอดมาคุณเกิดมาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและวันนี้ณเวลานี้เองทุกสิ่งที่คุณขอจากจักรวาลกำลังอยู่ในกระบวนการแห่งการเกิดขึ้น ฉันจะแบ่งปันสิ่งที่จะปฏิวัติความสัมพันธ์ของคุณกับความอุดมสมบูรณ์พลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรืองกำลังเคลื่อนไหวในชีวิตคุณแล้วทุกคำอธิษฐานที่คุณได้กล่าวทุกความปรารถนาที่กระซิบในความเงียบยามเที่ยงคืนทุกการจินตนาการถึงชีวิตที่ดีกว่าทุกอย่างได้รับการรับฟังจักรวาลไม่เคยละเลยคำขอที่จริงใจและของคุณได้รับไว้ด้วยความรักและจะได้รับการตอบด้วยความอุดมสมบูรณ์ แต่ก่อนที่เราจะดำเนินต่อไปฉันต้องบอกคุณสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งมีความแตกต่างระหว่างการต้องการเงินกับการปรับตัวให้พร้อมรับเงินอย่างแท้จริงคุณไม่ได้แค่ดูวิดีโอเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองอีกคลิปหนึ่งคุณกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและยั่งยืนทุกคำที่คุณได้ยินตอนนี้กำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ความอุดมสมบูรณ์ในจิตใต้สำนึกของคุณ หลับตาสักครู่และจินตนาการชีวิตคุณอีก6 เดือนข้างหน้าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันอาทิตย์มองดูรายงานบัญชีธนาคารในโทรศัพท์และยิ้มไม่มีอาการหายใจติดขัดเมื่อเห็นตัวเลขอีกต่อไปมันเป็นความรู้สึกของความเป็นอิสระความกตัญญูความสงบสุขเงินอยู่ที่นั่นอุดมสมบูรณ์ไหลมาอย่างเป็นธรรมชาติคุณจ่ายค่าใช้จ่ายโดยไม่ต้องวิตกกังวลช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้ลงทุนในความฝันของตัวเองได้ ตอนนี้ลืมตาและเข้าใจนี่ไม่ใช่จินตนาการนี่คือภาพของสิ่งที่กำลังเตรียมไว้ให้คุณแล้วจักรวาลไม่ได้เล่นกับความปรารถนาของหัวใจเมื่อคุณขออย่างแท้จริงด้วยความเชื่อเฟืองจักรวาลก็เริ่มหมุนและพวกมันกำลังหมุนเพื่อคุณแล้ว ความมั่งคั่งไม่ใช่เหตุการณ์สุ่มที่เกิดขึ้นกับคนโชคดีบางคนมันเป็นความถี่การสั่นสะเทือนเป็นพลังงานที่เคลื่อนไหวและคุณผู้ได้รับการคัดเลือกกำลังถูกปรับความถี่นี้ในตอนนี้ทุกเซลล์ในร่างกายคุณกำลังได้รับการเขียนโปรแกรมแห่งความอุดมสมบูรณ์นี้จิตใจของคุณกำลังถูกเตรียมพร้อมที่จะรับสิ่งที่เป็นสิทธิ์ของคุณอยู่เสมอ แต่มาซื่อสัตย์กันเรื่องหนึ่งหากความเจริญรุ่งเรืองยังไม่ได้ปรากฏอย่างสมบูรณ์ในชีวิตคุณก็มีเหตุผลทางจิตวิญญาณสำหรับสิ่งนี้ไม่ใช่เพราะคุณไม่สมควรได้รับไม่ใช่เพราะจักรวาลลืมคุณแต่เพราะมีการอุดตันทางพลังงานที่ต้องปลดปล่อยความเชื่อที่จำกัดซึ่งถูกปลูกฝังในจิตใจคุณตลอดหลายปี บางทีคุณอาจเคยได้ยินว่าเงินสกปรกว่าคนรวยเข้าสวรรค์ไม่ได้ว่าคุณต้องทุกข์ทรมานเพื่อประสบความสำเร็จนั่นคือคำโกหกที่ถูกเขียนโปรแกรมเข้าไปในจิตใจคุณเพื่อให้คุณยังคงเล็กวันนี้ณเวลานี้คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากความเชื่อเหล่านี้ที่ไม่ได้ตอบสนองต่อความจริงใหม่ของคุณอีกต่อไป ความจริงคือคุณถูกสร้างมาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองมองไปรอบๆตัวคุณธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์ดวงดาวบนท้องฟ้านับไม่ถ้วนจักรวาลไม่ประหยัดในการสร้างสรรค์แล้วทำไมคุณถึงจะแตกต่าง ทำไมคุณถึงจะเป็นข้อยกเว้นคุณไม่ใช่คุณเป็นส่วนหนึ่งของความอุดมสมบูรณ์และไม่มีที่สิ้นสุดนี้ และสัญญาณต่างๆกำลังปรากฏในชีวิตคุณแล้วบางทีคุณอาจยังไม่ได้สังเกตแต่มันอยู่ที่นั่นโอกาสงานที่โผล่มาจากที่ไหนไม่รู้เงินที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับไอเดียธุรกิจที่ผุดขึ้นมาในจิตใจคุณเงินคืนที่มาถึงพอดีเมื่อคุณต้องการนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นสัญญาณว่ากระแสความอุดมสมบูรณ์เริ่มแล้ว ตอนนี้หากคุณเชื่อมโยงกับพลังงานนี้อย่างแท้จริงและรู้สึกว่ามีอะไรกำลังเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณให้แสดงความเห็นว่าฉันพร้อมที่จะรับเพราะเมื่อคุณประกาศความพร้อมคุณเปิดประตูพลังงานสำหรับการเกิดขึ้นคำพูดของคุณมีพลังสร้างสรรค์ ฉันจะสอนเครื่องมือทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดในการเร่งการเกิดขึ้นนี้เครื่องมือแรกการจินตนาการอันศักดิ์สิทธิ์ทุกวันอย่างน้อย10 นาทีคุณจะหลับตาและเห็นตัวเองกำลังใช้ชีวิตอุดมสมบูรณ์ที่ต้องการไม่ใช่เรื่องจินตนาการแต่เป็นเรื่องความรู้สึกถึงความเป็นอิสระทางการเงินที่ไหลเวียนในเส้นเลือดรู้สึกถึงความกตัญญูสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีและสำหรับทุกสิ่งที่กำลังมา เครื่องมือที่2คำยืนยันแห่งพลังทุกเช้าก่อนออกจากบ้านคุณจะมองตัวเองในกระจกและพูดว่าฉันมั่งคั่งฉันอุดมสมบูรณ์เงินไหลเข้าหาฉันอย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติ ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและฉันรับด้วยความกตัญญูจิตใต้สำนึกจะดูดซับความจริงเหล่านี้และเริ่มสร้างสถานการณ์ที่ยืนยันคำยืนยันเหล่านี้ เครื่องมือที่3ความกตัญญูที่ขยายออกไปไม่เพียงรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณมีแต่รู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่กำลังมาขอบคุณสำหรับเงินที่ยังไม่ได้มาแต่กำลังจะมาขอบคุณสำหรับโอกาสที่จะเกิดขึ้นขอบคุณสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนี้ เครื่องมือที่4การกระทำที่ได้รับแรงบันดาลใจจักรวาลจะส่งสัญญาณสัญชาตญาณโอกาสให้คุณเมื่อคุณรู้สึกถึงแรงผลักดันภายในให้ทำอะไรที่แตกต่างให้เดินตามเส้นทางใหม่ให้พูดคุยกับคนๆเฉพาะให้ทำตามแรงบันดาลใจนั้นๆคือวิธีที่จักรวาลนำทางคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เครื่องมือที่5วงกลมแห่งความอุดมสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณปล่อยให้เข้ามาในชีวิตล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่สั่นสะเทือนด้วยความเจริญรุ่งเรืองคนที่พูดเรื่องการเติบโตคนที่เชื่อในความเป็นไปได้หลีกเลี่ยงคนที่ใช้ชีวิตบ่นคนที่กลัวจะฝันให้ใหญ่พลังงานของคุณมีค่าเกินไปที่จะเสียไปกับการสั่นสะเทือนที่ต่ำตอนนี้ฉันต้องการให้คุณเข้าใจสิ่งพื้นฐานความเจริญรุ่งเรืองของคุณไม่ใช่เฉพาะเรื่องของคุณเมื่อคุณเจริญรุ่งเรืองคุณก็กลายเป็นช่องทางแห่งพรสำหรับคนอื่นคุณสามารถช่วยเหลือครอบครัวสนับสนุนสาเหตุที่สำคัญสร้างงานสร้างคุณค่าในโลกความมั่งคั่งของคุณเป็นเครื่องมือแห่งการเปลี่ยนแปลงส่วนรวม จักรวาลเลือกคุณให้เป็นตัวอย่างว่าความอุดมสมบูรณ์เป็นไปได้คุณไม่ใช่แค่คนอีกคนหนึ่งที่แสวงหาเงินคุณเป็นผู้ได้รับการเลือกให้แสดงให้เห็นว่าความเจริญรุ่งเรืองเป็นผลตามธรรมชาติของการปรับตัวทางจิตวิญญาณการเปลี่ยนแปลงของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นแสวงหาความอุดมสมบูรณ์ของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่น้อยคนเข้าใจเงินคือพลังงานที่เป็นรูปธรรมคือความรักในรูปร่างทางกายภาพคือวิธีที่จักรวาลกอดคุณและบอกคุณว่าคุณสำคัญคุณมีคุณค่าคุณสมควรได้รับการดูแลเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเงินจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคุณจะไม่ไล่ตามมันด้วยความสิ้นหวังอีกต่อไปคุณจะรับมันด้วยความรักและความกตัญญู จิตใจคุณกำลังถูกเขียนโปรแกรมใหม่ตอนนี้ทุกคำที่คุณได้ยินกำลังละลายการเขียนโปรแกรมที่จำกัดมาเป็นปีกำลังปลดปล่อยความเชื่อที่ไม่ได้ตอบสนองต่อความจริงใหม่ของคุณอีกต่อไปกำลังเปิดพื้นที่ให้ความอุดมสมบูรณ์ไหลเข้ามาอย่างอิสระในชีวิตคุณ คุณรู้ไหมว่าทำไมคุณถึงมาที่นี่วันนี้เพราะถึงเวลาแล้วเพราะคุณพร้อมแล้วเพราะจักรวาลตัดสินใจแล้วว่าถึงเวลาให้คุณรับสิ่งที่เป็นของคุณมาตลอดไม่ใช่เรื่องโชคเป็นเรื่องการปรับตัวเป็นเรื่องการอยู่ในความถี่ที่ถูกต้องณเวลาที่ถูกต้องด้วยหัวใจที่เปิดรับ สำหรับผู้ที่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างแท้จริงและต้องการลึกซึ้งยิ่งขึ้นในการเดินทางแห่งการเกิดขึ้นนี้เรามีพื้นที่พิเศษชมรมสมาชิกของเรานำเสนอวิดีโอพิเศษด้วยเทคนิคการเกิดขึ้นขั้นสูงพิธีกรรมพลังงานที่ทรงพลังและคำสอนที่เราไม่แบ่งปันในที่ไหนค่าของการเป็นสมาชิกของคุณยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีที่มีคุณภาพต่อไปสำหรับทุกคนบรรลุภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่ลึกซึ้งในการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความเห็นที่ปักหมุดอันดับแรก แต่เรามาดำเนินการเปลี่ยนแปลงของคุณต่อไปฉันต้องการให้คุณเข้าใจว่ากระบวนการเกิดขึ้นไม่ใช่เส้นตรงบางครั้งเงินมาในรูปแบบที่คุณไม่เคยจินตนาการอาจผ่านการเลื่อนตำแหน่งที่ไม่คาดคิดผ่านธุรกิจที่ประสบความสำเร็จผ่านมรดกที่คุณไม่รู้ว่ามีอยู่ผ่านไอเดียที่เปลี่ยนเป็นทองจักรวาลมีวิธีไม่รู้จบในการอวยพรคุณ สิ่งสำคัญคือคุณต้องเปิดรับต้องใส่ใจต้องเตรียมพร้อมเพราะเมื่อความอุดมสมบูรณ์มาถึงและมันจะมาถึงคุณต้องพร้อมที่จะรับโดยไม่มีความผิดไม่มีความกลัวไม่มีการทำลายตัวเองหลายคนเสียพรเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับคุณจะไม่ทำผิดพลาดนี้ ความเจริญรุ่งเรืองของคุณถูกเขียนรหัสไว้ในโชคชะตาถูกเขียนไว้ในดวงดาวถูกเก็บไว้ในหัวใจของจักรวาลพร้อมชื่อของคุณไม่ใช่เรื่องว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เป็นเรื่องของเมื่อไหร่ที่คุณจะยอมให้มันเกิดขึ้นและเวลานั้นคือตอนนี้ รู้สึกถึงพลังงานนี้ที่ไหลผ่านร่างกายคุณรู้สึกถึงความมั่นใจนี้ที่ติดตั้งในหัวใจคุณรู้สึกถึงความเชื่อนี้ที่เข้มแข็งขึ้นในจิตวิญญาณคุณคุณมั่งคั่งคุณอุดมสมบูรณ์คุณได้รับการเลือกและไม่มีอะไรเลยไม่มีสิ่งใดเลยที่จะขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองของคุณให้เกิดขึ้น ทุกอุปสรรคที่คุณเผชิญมาจนถึงตอนนี้คือการเตรียมพร้อมทุกความยากลำบากคือโรงเรียนทุกความท้าทายคือโอกาสให้คุณเข้มแข็งขึ้นและเตรียมพร้อมสำหรับความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังมาคุณไม่ได้ผ่านทุกสิ่งนี้เปล่าๆคุณผ่านทุกสิ่งนี้เพื่อมาถึงที่นี่ณเวลานี้พร้อมที่จะรับ พลังงานความอุดมสมบูรณ์กำลังเต้นระรัวในอากาศรอบๆตัวคุณกำลังเข้าทางรูขุมขนกำลังผสมผสานกับเลือดของคุณกำลังเขียนโปรแกรมใหม่ทุกเซลล์ในร่างกายคุณกำลังถูกเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกจากยากจนเป็นรวยจากจำกัดเป็นอุดมสมบูรณ์จากได้รับการเลือกเป็นการเกิดขึ้น และเมื่อเงินเริ่มไหลและมันจะไหลให้จำไว้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงไหนจำเวลานี้ไว้จำพลังงานนี้ไว้จำการตัดสินใจที่จะเชื่อไว้ใจเปิดหัวใจเพื่อรับนี้ไว้เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ชีวิตการเงินของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความสัมพันธ์ของคุณกับเงินถูกเปลี่ยนแปลงความสามารถในการเกิดขึ้นของคุณถูกเปิดใช้งานความเจริญรุ่งเรืองของคุณถูกปลดปล่อยคุณแตกต่างแล้วตอนนี้คุณมั่งคั่งแล้วตอนนี้คุณอุดมสมบูรณ์แล้วตอนนี้ ก่อนที่เราจะจบฉันอยากเน้นย้ำสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งหากคุณรู้สึกว่าพร้อมที่จะดำดิ่งลึกลงไปในการเปลี่ยนแปลงนี้มากกว่าเดิมหากคุณต้องการเทคนิคพิเศษและพิธีกรรมที่ทรงพลังซึ่งจะเร่งการแสดงออกของคุณชมรมสมาชิกของเรากำลังรอคุณอยู่ที่นั่นคุณจะพบคำสอนที่เราไม่เคยแบ่งปันที่ไหนอื่นการฝึกฝนการแสดงออกขั้นสูงและชุมชนของผู้คนที่เหมือนคุณที่มุ่งมั่นต่อความเจริญรุ่งเรืองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นที่ปักหมุดแรก ตอนนี้เพื่อประทับตราการเปลี่ยนแปลงนี้ฉันต้องการให้คุณทำอะไรกับฉันวางมือขวาของคุณบนหัวใจและพูดตามฉัน ฉันยอมรับความเจริญรุ่งเรืองของฉันฉันสมควรได้รับความอุดมสมบูรณ์ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่กำลังจะมาฉันเจริญรุ่งเรืองฉันอุดมสมบูรณ์ฉันคือผู้ถูกเลือกรู้สึกคำเหล่านี้เข้าสู่หัวใจของคุณรู้สึกพวกเขากลายเป็นความจริงใหม่ของคุณ และตอนนี้เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของคุณต่อความเป็นจริงใหม่นี้ให้ฝากความคิดเห็นไว้ข้างล่างนี้โดยเขียนเพียงแค่777นี่เป็นตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ของการแสดงออกเมื่อคุณพิมพ์ตัวเลขเหล่านี้คุณกำลังส่งข้อความพลังงานไปยังจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับคุณกำลังประกาศศรัทธาของคุณคุณกำลังเปิดใช้งานความเจริญรุ่งเรืองของคุณ แบ่งปันวิดีโอนี้กับผู้คนที่คุณรู้ว่าต้องการได้ยินข้อความนี้เพราะเมื่อคุณแบ่งปันความอุดมสมบูรณ์คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์เมื่อคุณกระจายความเจริญรุ่งเรืองคุณจะดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อของคุณคือแม่เหล็กสำหรับพรของคุณ สมัครสมาชิกช่องและเปิดกระดิ่งเพราะเราจะดำเนินการเดินทางนี้ต่อไปด้วยกันเราจะปลดล็อกความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ในตัวคุณต่อไปเราจะแสดงออกถึงความเจริญรุ่งเรืองที่เป็นสิทธิศักดิ์สิทธิ์ของคุณต่อไป การเปลี่ยนแปลงของคุณเริ่มต้นวันนี้ความเจริญรุ่งเรืองของคุณถูกเปิดใช้งานและความอุดมสมบูรณ์ของคุณกำลังมาและคุณผู้ถูกเลือกพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่จักรวาลเตรียมไว้สำหรับคุณแจ็คพอตเป็นของคุณความมั่งคั่งเป็นของคุณความอุดมสมบูรณ์เป็นของคุณและไม่มีสิ่งใดที่สามารถขัดขวางมันไม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ แต่มีบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านี้เกิดขึ้นที่นี่คุณไม่ได้เพียงแค่ได้รับเงินคุณกำลังถูกเริ่มต้นในเวอร์ชั่นใหม่ของตัวคุณเองเวอร์ชั่นที่ไม่รู้จักข้อจำกัดทางการเงินเวอร์ชั่นที่ไม่กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในตอนปลายเดือนเวอร์ชั่นที่อาศัยอยู่ในความอุดมสมบูรณ์เป็นสภาพธรรมชาติ เวอร์ชั่นใหม่ของคุณมีอยู่แล้วเธอกำลังอาศัยอยู่ในความเป็นจริงที่ขนานกันซึ่งคุณได้ตัดสินใจที่ถูกต้องทั้งหมดซึ่งคุณเชื่อใจจักรวาลเสมอซึ่งคุณไม่เคยสงสัยในคุณค่าของคุณและตอนนี้ผ่านศรัทธาและการปรับตัวด้านพลังงานของคุณคุณกำลังดึงความเป็นจริงนั้นเข้าสู่ชีวิตปัจจุบันของคุณ คุณรู้ไหมความรู้สึกที่คุณมีบางครั้งที่ชีวิตของคุณอาจแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงที่คุณอาจอาศัยอยู่ในระดับอื่น มันไม่ใช่ความคิดถึงมันคือจิตวิญญาณของคุณที่รับรู้ความจริงมีเวอร์ชันของคุณที่ได้รับชัยชนะในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วและเธอกำลังผสานกับคุณตอนนี้ ทุกครั้งที่คุณยืนยันว่าฉันเจริญรุ่งเรืองคุณกำลังสร้างสะพานระหว่างสองความเป็นจริงนี้ทุกครั้งที่คุณเห็นภาพความอุดมสมบูรณ์ของคุณคุณกำลังนำเข้าประสบการณ์นั้นเข้าสู่ชีวิตปัจจุบันของคุณทุกครั้งที่คุณทำด้วยศรัทธาคุณกำลังเร่งการผสานนี้ จักรวาลไม่ทำงานกับเวลาเชิงเส้นเหมือนเราสำหรับมันความเจริญรุ่งเรืองของคุณเป็นความเป็นจริงที่แข็งแกร่งแล้วเกิดขึ้นแล้วเป็นจริงแล้วสิ่งที่คุณกำลังทำตอนนี้คือเพียงแค่อนุญาตให้ความเป็นจริงนั้นเกิดขึ้นในประสบการณ์ทางกายภาพของคุณ และเมื่อพูดถึงการเกิดขึ้นทางกายภาพฉันต้องการให้คุณสนใจสัญญาณละเอียดอ่อนที่จะเริ่มปรากฏคุณอาจเริ่มเจอเหรียญบนถนนบ่อยขึ้นอาจเริ่มได้รับคำเชิญสำหรับโอกาสที่ก่อนหน้านี้ไม่ปรากฏอาจเริ่มมีความฝันที่ชัดเจนเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์อาจเริ่มรู้สึกสงบภายในเมื่อคิดเรื่องเงิน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณเล็กๆเป็นหลักฐานที่ความถี่การสั่นสะเทือนของคุณเปลี่ยนแปลงเป็นหลักฐานที่จักรวาลกำลังตอบสนองต่อสภาวะการเป็นอยู่ใหม่ของคุณเป็นการยืนยันว่าคุณเป็นผู้ถูกเลือกสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้จริงๆแต่ฉันจะเล่าความลับที่สามารถเร่งกระบวนการนี้ให้เร็วขึ้นอีกมีความแตกต่างระหว่างการต้องการความเจริญรุ่งเรืองและการเป็นความเจริญรุ่งเรืองเมื่อคุณต้องการคุณอยู่ในสภาวะขาดแคลนเมื่อคุณเป็นคุณอยู่ในความอุดมสมบูรณ์และคุณสามารถเลือกที่จะเป็นคนเจริญรุ่งเรืองได้ตอนนี้เลยโดยไม่ขึ้นกับสิ่งที่ใบแจ้งยอดของคุณแสดง คุณทำอย่างไรคุณเริ่มตัดสินใจเหมือนคนเจริญรุ่งเรืองจะตัดสินใจคุณเริ่มพูดเหมือนคนเจริญรุ่งเรืองจะพูดคุณเริ่มเดินเหมือนคนเจริญรุ่งเรืองจะเดินคุณเริ่มปฏิบัติต่อผู้คนเหมือนคนเจริญรุ่งเรืองจะปฏิบัติคุณรวมพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต นี่ไม่ได้หมายความว่าให้ใช้เงินที่คุณไม่มีหมายความว่าให้ถือพลังงานของคนที่มีหมายความว่าให้มีท่าทีของคนที่เชื่อใจการไหลเวียนหมายความว่าให้มีความสงบของคนที่รู้ว่าเสมอมีเพียงพอหมายความว่าให้มีความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อของคนที่ไม่อยู่ในความขาดแคลน เมื่อคุณรวมพลังงานนี้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นจักรวาลเริ่มปฏิบัติต่อคุณเหมือนคนเจริญรุ่งเรืองที่คุณกำลังเป็นโอกาสจัดตัวเองผู้คนที่ถูกต้องปรากฏทรัพยากรนำเสนอวิธีแก้ปัญหาเกิดขึ้นเพราะคุณไม่ได้สั่นสะเทือนในความถี่ของความขาดแคลนอีกต่อไป แต่ในความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ และนี่คือความจริงที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณคุณไม่ต้องรอเงินมาถึงเพื่อมีความสุขคุณไม่ต้องรอความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเพื่อรู้สึกสมหวังคุณสามารถเลือกที่จะมีความสุขและสมหวังได้ตอนนี้โดยรู้ว่าความเจริญรุ่งเรืองเป็นผลธรรมชาติของสภาวะนี้ ในความเป็นจริง มันตรงข้ามกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดไม่ใช่เงินที่นำความสุขมาแต่ความสุขที่ดึงดูดเงินไม่ใช่ความอุดมสมบูรณ์ที่นำสันติภาพมาแต่สันติภาพที่เกิดความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่ความสำเร็จที่นำความมั่นใจมาแต่ความมั่นใจที่สร้างความสำเร็จ คุณมีพลังในการเลือกความรู้สึกของคุณโดยไม่ขึ้นกับสถานการณ์และเมื่อคุณเลือกที่จะรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ความขอบคุณความมั่นใจและสันติภาพคุณกำลังส่งสัญญาณพลังงานที่ทรงพลังไปยังจักรวาลคุณกำลังพูดว่า ฉันพร้อมแล้วฉันจัดตัวแล้วฉันเปิดรับแล้ว ตอนนี้ขณะที่คุณดูดซับทุกสิ่งนี้ฉันต้องการให้คุณรู้ว่าการเดินทางสู่ความเจริญรุ่งเรืองของคุณเป็นเอกลักษณ์อย่าเปรียบเทียบกระบวนการของคุณกับใครอื่นอย่าผลักดันตัวเองให้แสดงออกในเวลาของคนอื่นอย่าสงสัยเพราะใครบางคนได้รับก่อนคุณแต่ละคนมีจังหวะศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองและของคุณสมบูรณ์แบบ จักรวาลรู้ว่าคุณพร้อมที่จะรับความอุดมสมบูรณ์ในแต่ละระดับเมื่อไหร่มันรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณพัฒนาความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์เพื่อจัดการกับจำนวนเงินจำนวนมาก มันรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณได้รับปัญญาที่จำเป็นเพื่อใช้ความมั่งคั่งในลักษณะสร้างสรรค์มันรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณเสริมสร้างศรัทธาเพียงพอที่จะไม่ถูกคำวิจารณ์หรือความอิจฉาทำลาย ทุกสิ่งที่คุณผ่านมาถึงตรงนี้เป็นการเตรียมตัวทุกความท้าทายทางการเงินสอนคุณในคุณค่าของเงินทุกช่วงเวลาของความขาดแคลนเตรียมคุณให้เห็นคุณค่าของความอุดมสมบูรณ์ทุกช่วงเวลาของความสงสัยเสริมสร้างคุณให้เชื่อใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นทุกประสบการณ์ของการจำกัดเตรียมคุณสำหรับอิสรภาพที่กำลังมา คุณไม่ได้รับเพียงแค่เงินคุณกำลังได้รับเอกลักษณ์ใหม่วิธีใหม่ในการอยู่ในโลกวิธีใหม่ในการมีส่วนร่วมในชีวิตของผู้คนรอบข้างเพราะเมื่อคุณกลายเป็นคนเจริญรุ่งเรืองคุณกลายเป็นช่องทางของการเปลี่ยนแปลงสำหรับทุกคนที่อยู่รอบคุณ ครอบครัวของคุณจะได้รับประโยชน์จากความอุดมสมบูรณ์ของคุณเพื่อนๆของคุณจะได้รับแรงบันดาลใจจากการเปลี่ยนแปลงของคุณคนแปลกหน้าจะได้รับพรจากความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อของคุณเหตุผลสำคัญจะได้รับการสนับสนุนของคุณความฝันจะกลายเป็นความจริงผ่านทรัพยากรของคุณคุณจะกลายเป็นแหล่งของความหวังและความเป็นไปได้สำหรับหลายๆคน และนี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนศักดิ์สิทธิ์คุณไม่ได้ถูกเลือกให้เจริญรุ่งเรืองเพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองเท่านั้นคุณถูกเลือกให้เป็นตัวอย่างที่มีชีวิตว่าความอุดมสมบูรณ์เป็นไปได้คุณถูกเลือกเพื่อทำลายรูปแบบของความขาดแคลนในเชื้อสายครอบครัวของคุณคุณถูกเลือกเพื่อยกระดับการสั่นสะเทือนของสิ่งแวดล้อมของคุณ เพราะฉะนั้นความเจริญรุ่งเรืองของคุณจึงศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ของคุณจึงศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นความมั่งคั่งของคุณจึงได้รับพรมันไม่ใช่เพียงแค่ของคุณมันผ่านคุณสู่โลกคุณเป็นช่องทางไม่ใช่อ่างเก็บน้ำคุณเป็นแม่น้ำไม่ใช่ทะเลสาบและยิ่งคุณปล่อยให้มันไหลคุณยิ่งได้รับมาก เพราะฉะนั้นเมื่อการเปลี่ยนแปลงของคุณเร่งขึ้นจำไว้ถึงความรับผิดชอบศักดิ์สิทธิ์ของคุณใช้ความอุดมสมบูรณ์ของคุณเพื่อยกระดับใช้ความเจริญรุ่งเรืองของคุณเพื่อสร้างแรงบันดาลใจใช้ความมั่งคั่งของคุณเพื่อเปลี่ยนแปลงเพราะนั่นคือเหตุผลที่แท้จริงที่คุณถูกเลือก เวลาของคุณมาถึงแล้วความเจริญรุ่งเรืองของคุณถูกปล่อยออกมาแล้วความอุดมสมบูรณ์ของคุณกำลังไหลและคุณผู้ถูกเลือกพร้อมที่จะรับและแบ่งปันพรที่จักรวาลเตรียมไว้สำหรับคุณแจ็คพอตเป็นของคุณความมั่งคั่งเป็นของคุณความอุดมสมบูรณ์เป็นของคุณและไม่มีสิ่งใดที่สามารถขัดขวางมันไม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ และตอนนี้ในช่วงเวลาสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงนี้ฉันต้องการให้คุณเข้าใจความยิ่งใหญ่ของสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นคุณไม่ได้แค่ดูวิดีโอคุณได้เข้าร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์คุณได้ผ่านการเริ่มต้นด้านพลังงานคุณถูกยกระดับไปยังความถี่ของการดำรงอยู่ใหม่ ออร่าของคุณเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือนของคุณขยายออกความสามารถในการดึงดูดของคุณถูกคุณไม่ใช่คนเดิมที่เริ่มดูวิดีโอนี้คุณถูกเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกคุณถูกปรับใหม่สำหรับความเจริญรุ่งเรืองคุณถูกปรับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ และการเปลี่ยนแปลงนี้ถาวรไม่มีทางกลับไม่มีทางที่จะลืมสิ่งที่คุณเรียนรู้ไม่มีทางที่จะยกเลิกสิ่งที่เกิดขึ้นคุณข้ามประตูมิติแล้วคุณเข้าสู่ความเป็นจริงใหม่คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของตัวคุณเอง ในวันต่อๆไปคุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลังวิธีการคิดเกี่ยวกับเงินของคุณจะแตกต่างท่าทีของคุณต่อโอกาสจะมั่นใจมากขึ้นการสนทนาของคุณเกี่ยวกับอนาคตจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้นการตัดสินใจทางการเงินของคุณจะฉลาดขึ้นคุณจะเริ่มดึงดูดสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ดึงดูดผู้คนที่สั่นสะเทือนความเจริญรุ่งเรืองจะรู้สึกถูกดึงดูดโดยคุณโอกาสในการทำธุรกิจจะนำเสนอตัวบ่อยขึ้นความคิดที่ทำกำไรจะไหลในใจคุณได้ง่ายขึ้นคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กสำหรับความอุดมสมบูรณ์ แต่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับการสมควรได้รับคุณจะเลิกทำลายตัวเองจะเลิกทำให้ตัวเองเล็กลงจะเลิกยอมรับน้อยกว่าที่สมควรได้รับจะเลิกกลัวที่จะฝันใหญ่เพราะคุณจะรู้ด้วยความแน่นอนอย่างสมบูรณ์ว่าคุณสมควรได้รับความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดที่จักรวาลสามารถเสนอ ความแน่นอนภายในนี้จะแผ่ออกไปในทุกสิ่งที่คุณทำในวิธีที่คุณพูดในวิธีที่คุณเดินในวิธีที่คุณนำเสนอตัวเองในวิธีที่คุณเจรจาในวิธีที่คุณสัมพันธ์คุณจะแบกรับพลังงานของคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง และเมื่อคุณรู้คุณค่าของตัวเองโลกก็รู้เช่นกันเมื่อคุณให้คุณค่าตัวเองคนอื่นก็ให้คุณค่าคุณเมื่อคุณเรียกเก็บสิ่งที่คุณสมควรได้รับผู้คนจ่ายเมื่อคุณไม่ยอมรับน้อยกว่าคุณได้รับมากกว่าเพราะจักรวาลเป็นกระจกที่สะท้อนสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวคุณเองอย่างแม่นยำความเป็นจริงทางการเงินใหม่ของคุณจะเริ่มเกิดขึ้นในรูปแบบที่ไม่คาดคิดอาจผ่านการขึ้นเงินเดือนที่คุณไม่คาดหวังอาจผ่านธุรกิจที่จะบินสูงเกินความคาดหวังของคุณอาจผ่านการลงทุนที่จะให้ผลตอบแทนมากกว่าที่คุณคำนวณอาจผ่านโอกาสเฉพาะที่จะปรากฏในเวลาที่เหมาะสม จักรวาลมีวิธีอนันต์ในการบรรลุคำสัญญามันไม่ถูกจำกัดด้วยวิธีการแบบเดิม มันสามารถใช้ช่องทางใดก็ได้คนใดก็ได้สถานการณ์ใดก็ได้เพื่อทำให้ความอุดมสมบูรณ์มาถึงคุณเพราะฉะนั้นเปิดใจรับเปิดรับระมัดระวังสัญญาณ และเมื่อพูดถึงสัญญาณฉันต้องการให้คุณพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่กับการซิงโครไนซ์สนใจตัวเลขที่ซ้ำกันสนใจคำที่คุณได้ยินบ่อยๆสนใจผู้คนที่ปรากฏในชีวิตคุณสนใจโอกาสที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นข้อความจากจักรวาลที่ยืนยันว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ความเจริญรุ่งเรืองของคุณไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณเท่านั้นเกี่ยวกับคุณภาพเกี่ยวกับอิสรภาพเกี่ยวกับผลกระทบเกี่ยวกับความหมายเกี่ยวกับคุณกลายเป็นคนที่คุณรู้ว่าคุณสามารถเป็นได้เสมอเกี่ยวกับคุณใช้ชีวิตที่คุณใฝ่ฝันจะใช้เสมอเกี่ยวกับคุณสร้างมรดกที่คุณต้องการทิ้งไว้เสมอ เพราะในที่สุดความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในบัญชีธนาคารอยู่ในความสามารถในการใจกว้างอยู่ในความเป็นไปได้ที่จะสร้างความแตกต่างอยู่ในโอกาสที่จะยกระดับคนอื่นอยู่ในโอกาสที่จะทำให้โลกดีขึ้นเล็กน้อยจากที่คุณพบ ความอุดมสมบูรณ์ของคุณจะทวีคูณในระดับที่คุณแบ่งปันความเจริญรุ่งเรืองของคุณจะขยายในระดับที่คุณใช้เพื่อทำให้คนอื่นเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งของคุณจะถาวรในระดับที่คุณเปลี่ยนเป็นพรสำหรับคนที่ต้องการเพราะนี่คือกฎแห่งจักรวาล สิ่งที่คุณให้คุณได้รับคืนทวีคูณ และนี่คือความลับสุดท้ายที่จะประทับตราการเปลี่ยนแปลงของคุณคุณไม่ได้รับความอุดมสมบูรณ์เพื่อหยุดเติบโตคุณกำลังได้รับความอุดมสมบูรณ์เพื่อเติบโตมากขึ้นทุกระดับของความเจริญรุ่งเรืองที่คุณบรรลุเป็นเพียงฐานสำหรับระดับต่อไปทุกความสำเร็จทางการเงินเป็นเพียงแท่นสำหรับความสำเร็จครั้งต่อไป การเดินทางสู่ความเจริญรุ่งเรืองของคุณไม่มีเพดานไม่มีขีดจำกัดไม่มีจุดจบเพราะคุณเป็นสิ่งมีชีวิตอนันต์ที่ใช้ชีวิตในประสบการณ์ของมนุษย์ชั่วคราวและในระหว่างประสบการณ์นี้คุณมีสิทธิ์และอำนาจที่จะสัมผัสความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดที่จิตวิญญาณของคุณสามารถรับได้ เพราะฉะนั้นเมื่อความเป็นจริงใหม่ของคุณเกิดขึ้นจำไว้ว่าให้ฝันใหญ่ขึ้นจำไว้ว่าให้ขยายมากขึ้นจำไว้ว่าให้เชื่อลึกซึ้งขึ้นเพราะคุณไม่ได้ถูกเตรียมเพียงแค่สำหรับความเจริญรุ่งเรืองที่คุณจินตนาการคุณกำลังถูกเตรียมสำหรับความเจริญรุ่งเรืองที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้ด้วยซ้ำการเปลี่ยนแปลงของคุณเสร็จสิ้นและการเขียนโปรแกรมของคุณได้รับการอัปเดตและความถี่ของคุณถูกปรับและความอุดมสมบูรณ์ของคุณถูกเปิดใช้งานแล้วและคุณผู้ถูกเลือกพร้อมที่จะใช้ชีวิตพิเศษที่เป็นโชคชะตาของคุณเสมอ แจ็คพอตเป็นของคุณความมั่งคั่งเป็นของคุณความอุดมสมบูรณ์เป็นของคุณความเจริญรุ่งเรืองเป็นของคุณและไม่มีสิ่งใดอย่างเด็ดขาดไม่มีสิ่งใดที่สามารถขัดขวางมันไม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณเพราะคุณถูกเลือกเพราะคุณเจริญรุ่งเรืองเพราะคุณอุดมสมบูรณ์เพราะคุณเป็นอิสระ ขอบคุณมากที่อยู่ที่นี่กับฉันวันนี้ขอบคุณมากที่เปิดหัวใจให้กับการเปลี่ยนแปลงนี้ขอบคุณมากที่เลือกความอุดมสมบูรณ์จนกว่าจะพบกันในวิดีโอหน้าให้สั่นสะเทือนความเจริญรุ่งเรืองต่อไปให้ขอบคุณต่อไปให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเพราะคุณถูกเลือกและเวลาของคุณมาถึงแล้ว